กองทัพเดินด้วยท้อง กินข้าวเรียบร้อยแล้ว เขาก็จัง ร้านเฮ็ดกับข้าวสู้กิน ไปกินอยู่น้าเรียบร้อยจ้ะ มาหายายอ๋อจ้ะ เดี๋ยวเลยได้นั่งกินข้าวผู้เดียวจ้ะวันนี้ นั่งจ่มผู้เดียวด้วยจ้ะวันนี้ ทอดปลาดุกแซ่บๆ ไปบ้านเพื่อนทั้งเด็กครบเลย ค่ำละ 3 ทุ่มก็นอนแล้วจ้ะ ยายอ๋อบ่นอนเลย มาผัดกะเพรากบให้กิน ก็ให้ยายอ๋อทอดปลาไว้ ทอดปลาดุกจ้า ทอดปลา มาจ้า เพื่อนๆ อันนี้กินข้าวกับยายอ๋ออีกเช่นเคยจ้า เช้านี้ตาหนมซื้อตำแตงมาให้ ตอนแรกนัดกันไว้ว่า จะมาผัดกะเพรากบ แต่น่าจะคาวก่อนพะนะว่า สิกินผู้เดียวโลดพะนะว่า กินผู้เดียวโลด เป็นหยังคือให้กินผู้เดียว อิ่มมาจากนาหลานแล้วพะนะว่า ทอดปลาดุกแซ่บๆ ไปบ้านเพื่อนทั้งเด็กครบเลย ค่ำละ 3 ทุ่มก็นอนแล้วจ้ะ ยายอ๋อบ่นอนเลย แซ่บคือเก่า ร้านเฮ็ดกับข้าวสู้กิน ไปกินอยู่นาเรียบร้อยจ้ะ มาหายายอ๋อจ้ะ เดี๋ยวเลยได้นั่งกินข้าวผู้เดียวจ้ะวันนี้ นั่งจ่มผู้เดียวด้วยจ้ะวันนี้ บอกว่า เปลี่ยนใจแล้ว บ่ผัดแล้วกะเพรากบ บ๊ายบาย เจอกับยายอ๋อมักม่วนใหม่จ้า เป็นครีเอเตอร์ ค่ำไวๆ จ้ะ แป๊บเดียวก็ค่ำแล้ว ไปบ้านเพื่อนมาเนี่ยครบเลย ค่ำแล้ว <laughs> จ้า มากินข้าวกับยายอ๋อจ้ะ กินกับทอดปลาดุก ทอดปลาดุกใส่ตำแตง บ๊ายบาย เจอกับยายอ๋อมักม่วนใหม่จ้า บ๊ายบาย เจอกับยายอ๋อมักม่วนใหม่จ้า <laughs> จ้า มากินข้าวกับยายอ๋อจ้ะ กินกับทอดปลาดุก ทอดปลาดุกใส่ตำแตง บ๊ายบาย เจอกับยายอ๋อมักม่วนใหม่จ้า เฮ็ดงานบ้านเนาะจ้ะ ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน เฮ็ดงานบ้านเนาะจ้ะ ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน ตอนแรกนัดกันไว้ว่า จะมาผัดกะเพรากบ แต่น่าจะคาวก่อนพะนะว่า สิ <laughs> จ้า มากินข้าวกับยายอ๋อจ้ะ กินกับทอดปลาดุก ทอดปลาดุกใส่ตำแตง บอกว่า เปลี่ยนใจแล้ว บ่ผัดแล้วกะเพรากบ ไลฟ์เบิ่งเพื่อน ไลฟ์สด นะหาเที่ยวบ้านเพื่อนเนาะจ้ะ ทำงานบ้านไปเนาะ เฮ็ดงานบ้านเนาะจ้ะ ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน กินผู้เดียวโลดพะนะว่า กินผู้เดียวโลด เป็นหยังคือให้กินผู้เดียว อิ่มมาจากนาหลานแล้วพะนะว่าจ้ะ แต่ว่ายามเว็นนี่ก็จะ นี่แหละจ้ะ ทำหน้าที่เนาะจ้ะ จ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ะ วันนี้ยายออกินข้าวผู้เดียวจ้ะ จ้า เพื่อนๆ อันนี้กินข้าวกับยายอออีกเช่นเคยจ้ะ เช้านี้ตานมซื้อตำแตงมาให้ จ้า เพื่อนๆ อันนี้กินข้าวกับยายอออีกเช่นเคยจ้ะ เช้านี้ตานมซื้อตำแตงมาให้ จ้า เพื่อนๆ อันนี้กินข้าวกับยายอออีกเช่นเคยจ้ะ เช้านี้ตานมซื้อตำแตงมาให้ ดุกจ้า ให้ยายออทอดปลาดุกไว้ให้ เดี๋ยวสิมาผัดกะเพรากบพะนะว่า พอมาฮอดบ้าน ปรากฏ <laughs> จ้า มากินข้าวกับยายออจ้า กินกับทอดปลาดุก ทอดปลาดุกใส่ตำแตง หลานเฮ็ดกับข้าวสู่กิน ไปกินอยู่นาเรียบร้อยจ้ะ มาหายายออจ้ะ ยายออเลยได้นั่งกินข้าวผู้เดียวจ้ะวันนี้ นั่งจ่มผู้เดียวเลยจ้ะวันนี้ ทอดปลาดุกแซ่บๆ ไปบ้านเพื่อนทั้งเด็กครบเลย ค่ำละ 3 ทุ่มก็นอนแล้วจ้ะ ยายออบ่นอนเด็กแซ่บคือเก่า เฮ็ดงานบ้านเนาะจ้ะ ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน กินผู้เดียวโลดพะนะว่า กินผู้เดียวโลด เป็นหยังคือให้กินผู้เดียว อิ่มมาจากนาหลานแล้วพะนะว่า ไลฟ์เบิ่งเพื่อน ไลฟ์สด นะหาเที่ยวบ้านเพื่อนเนาะจ้ะ ทำงานบ้านไปเนาะ ก็บ่เป็นหยัง ยังดีที่ซื้อตำแตงมาให้ยายออ <laughs> จ้ะ จ้า เพื่อนๆ อันนี้กินข้าวกับยายอออีกเช่นเคยจ้ะ เช้านี้ตานมซื้อตำแตงมาให้ เป็นครีเอเตอร์ ค่ำไวๆ จ้ะ แป๊บเดียวก็ค่ำแล้ว ไปบ้านเพื่อนมาเนี่ยครบเลย ค่ำแล้ว บอกว่า เปลี่ยนใจแล้ว บ่ผัดแล้วกะเพรากบ กินผู้เดียวก็ได้ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าจ้ะ กินผู้เดียว บ๊ายบายเจอกับยายออกมากมวนไม่จ้า ไล่เบิ้งเพื่อนไล่สด นะหาเที่ยวบ้านเพื่อนเนาะจ้ะ ทำงานบ้านไปเนาะ ทอดปลาดุกแซ่บๆไปบ้านเพื่อนท่านเด็กครบเลยคำละ3 ทุ่มก็นอนเราจะย้ายออกบ่นอนดิ กินกับทอดปลาดุกตำแตงนี่ก็จะกินแต่เช้ากับทอดปลาดุกเนาะจ้ะกับเข้ากันดีเนาะจ้ะ ดุก จ้ะให้ยายออทอดปลาดุกไว้ให้เดี๋ยวสิมาผัดกะเพรากบพะนะวะ พอมาหอดบ้าน ปรากฏจ้ะ แต่ว่ายามเว้นนี่ก็จะ นี่ก็จะทำหน้าที่เนาะจ้ะ จ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ะวันนี้ยายออกกินข้าวผู้เดียวจ้ะ กองทัพเดินด้วยท้อง กินข้าวเรียบร้อยแล้ว เขาก็จังดู จ้ะให้ยายออทอดปลาดุกไว้ให้เดี๋ยวสิมาผัดกะเพรากบพะนะวะ พอมาหอดบ้าน ปรากฏ ก็บ่เป็นหยัง ยังดีที่ซื้อตำแตงมาให้ยายออ <laughs> จ้ะ ทอดปลาดุกแซ่บๆไปบ้านเพื่อนท่านเด็กครบเลยคำละ3 ทุ่มก็นอนเราจะย้ายออกบ่นอนดิ กินผู้เดียวโลดพะนะวา กินผู้เดียวโลด เป็นหยังคือให้กินผู้เดียวอิ่มมาจากน้าหลานแล้วพะนะวา เหตุงานบ้านเนาะจ้ะ ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน บอกว่า เปลี่ยนใจแล้ว บ่ผัดแล้วกะเพรากบ <laughs> จ้ะมากินข้าวกับยายออจ้ะ กินกับทอดปลาดุก ทอดปลาดุกใส่ตำแตง ร้านเฮ็ดกับข้าวสู้กินไปกินอยู่น้าเรียบร้อยจ้ะ มาหายายออจ้ะ ยายอเลยได้นั่งกินข้าวผู้เดียวจ้ะวันนี้ นั่งจมผู้เดียวได้จ้ะวันนี้ กินผู้เดียวโลดพะนะวา กินผู้เดียวโลด เป็นหยังคือให้กินผู้เดียวอิ่มมาจากน้าหลานแล้วพะนะวา เหตุงานบ้านเนาะจ้ะ ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน บอกว่า เปลี่ยนใจแล้ว บ่ผัดแล้วกะเพรากบ ตอนแรกนัดกันไว้ว่า จะมาผัดกะเพรากบ แต่น่าจะข้าวก่อนพะนะวา สิ บ๊ายบายเจอกับยายออกมากมวนไม่จ้า กินกับทอดปลาดุกตำแตงนี่ก็จะกินแต่เช้ากับทอดปลาดุกเนาะจ้ะกับเข้ากันดีเนาะจ้ะ ว่าซื้อตำแตงมาให้ยายอ๋อ แล้วก็บอกว่า ตอนแรกนัดกันไว้ว่า จะมาผัดกะเพรากบ แต่น่าจะข้าวก่อนพะนะว่า สิเฮ็ดงานบ้านเนาะจ้ะ ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน บอกว่า เปลี่ยนใจแล้ว บ่ผัดแล้วกะเพรากบ มาผัดกะเพรากบให้กิน ก็ให้ยายอ๋อทอดปลาไว้ ทอดปลาดุกจ้า ทอดปลา มาผัดกะเพรากบให้กิน ก็ให้ยายอ๋อทอดปลาไว้ ทอดปลาดุกจ้า ทอดปลา บ๊ายบาย เจอกับยายอ๋อมักม่วน